ขจรศักดิ์
นะอันนี้ จอนสักแห้งขนาด
มาแล้วคันที่สอง
ขึ้นได้เหรอ
สู้ๆครับ
สู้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 
ไม่ยอมมองกล้องเลยนะ
โอ้
<laughs>
สุดยอด
สุดยอดครับ
มีเนินสองเนินเรียกเอา เรียกเอาเด้อสองเนิน
อันนี้สูงกว่านั้นเนาะ นี่นะ
สูงอ่ะ สูงแค่หัวคนทันระดับ
ห้ามมาตรงนี้มันใกล้มาตรงนี้
อยู่ข้างล่างดูสูงสูง
มาตรงนี้ มาตรงนี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ช่างน้อยสอนมากับมือ ช่างน้อยสอนมากับมือ
เจ้ารับ
ได้แล้วจ้าลูกศิษย์คนนี้ได้แล้วจ้า มาตรงนี้พี่อิท ถ้ามาตรงนี้เอาเปรียบมันใกล้
อ้าวถึงแล้วถึงแล้ว
อลิสได้แล้ว ไอ้ไหมมองหน้า
ไม่ยอมมองกล้องเลย
ไม่ยอมมองกล้องเลย
เหนื่อย
นี่มาแล้ว
มานี่มานี่มา สุดยอด ไม่ทันเหนื่อยเลยครับ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อ้าว
เอาก็เป็นผู้นั้นอย่างเดียว
ถ่ายไม่ทันลงไปใหม่ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว เอาละไหมแซงแล้ว ล่าแซงแล้วล่าแซงพี่อิดแล้ว ล่าแซงแล้วพี่อิดเข้าไป
ห้ามแซงห้ามแซง ห้ามทักห้ามทัก
ล่าแซงแล้ว
ห้ามแซงห้ามทัก ได้จริงฮะ
วันหลังนี่ก็เฮาก็ฮู้แล้วดอกว่าเป็นอย่างนี้
มาแล้วพี่ล่า เก่งกันทุกคนขึ้นได้ทุกคน
เก่งกันทุกคน
ทีแรกว่าจะมาขึ้นนะเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
ฮะ ทำว่าเอาละ
เนาะ
เอาละไปดู
ต่อไปอ่ะ